สวัสดีค่ะ ก็มาต่อจากสัปดาห์ที่ผ่านมากันเลยนะคะ เราได้รู้จักกับตัวเว็บไซต์ Spatial.io นะคะ แล้วก็ได้ลองสร้างตัวอวตารนะคะ จากเว็บไซต์Ready Player Me ไปแล้วนะคะสำหรับสัปดาห์นี้เราจะมาตกแต่งนะคะโลกของเราหรือว่าห้องที่เราได้สร้างไว้นะคะ ขั้นแรกก็เด็กๆล็อกอินนะคะผ่าน Google นะคะผ่านอีเมลตัวเองให้เรียบร้อยนะคะพอล็อกอินปุ๊บมันจะมีไอคอนขึ้นมาแบบนี้ นะคะ หลังจากนั้นเราเลื่อนลงมานะคะมันจะมีเมนู นะตามที่เราเคยได้เรียนรู้ไปเลยนะคะแท็บเมนู Popular แท็บ Live แท็บ New นะคะหรือสุดท้ายก็คือแท็บ Your Space ก็คือพื้นที่ที่เราได้สร้างไว้นะคะพอกดคลิกปุ๊บ มันก็จะมีพื้นที่ที่เราได้สร้างไว้นะคะ แต่อันนี้ครูจะยกตัวอย่างพื้นที่ที่เรายังไม่เคยสร้างงานไว้นะคะลองคลิกเข้าไปเลยนะคะ ก็จะรออยู่ประมาณพักหนึ่งเหมือนกัน นะคะ ระหว่างที่เรารอเนาะเขาก็จะทำการโหลดนู่นโหลดนี่นะคะในสัปดาห์นี้เนี่ย เราจะให้หัวข้อเนาะในเรื่องของการสร้างแกลเลอรี่นะคะเป็นรูปภาพของพวกเราเองแล้วกันอ่ะพอเข้ามาแล้วนะคะถ้าตรงนี้ใครยังไม่เปลี่ยนชื่อเนาะสามารถเปลี่ยน เป็นชื่อ นามสกุลได้เลยนะคะเป็น ครูสุกัญญา แบบนี้นะคะ พิมพ์เสร็จแล้วก็กดออกได้ปกติเลยนะคะเรามาเริ่มอธิบายเครื่องมือที่เราจะได้ใช้กันบ้างนะคะ เครื่องมือที่เราจะได้ใช้นะคะ ตอนแรกคือ unlock เนาะ เราลองเดินไปสำรวจอันนี้ก็คือเราสามารถเดินไปสำรวจพื้นที่ห้องของเราได้ปกติเนาะ โดยการคลิกนะคะในพื้นที่ก็จะเดินไปหรือ ถ้าเราไม่รู้ก็กดเครื่องหมาย question mark เขาก็จะมีบอกเห็นไหมคะให้เราเลื่อนหรือจะใช้เป็นคีย์ลัดพวกนี้ก็ได้นะคะ มาดูเครื่องมือแรกนะคะ เครื่องมือตัวนี้ก็คือเป็นเครื่องมือโน้ตเราสามารถแปะโน้ตที่ไหนก็ได้เช่น ตัว O สวย แล้วก็กด enter นะคะก็จะมีโน้ตสีเหลืองๆขึ้นมาเห็นไหม เห็นไหมคะ โน้ตอะไรพวกนี้หรือวัตถุต่างๆเราสามารถขยับพื้นที่เขาได้นะคะ ในตำแหน่ง position เนาะ ก็จะมีแกน x ซ้ายขวานะแกน y ก็จะเป็นบนล่าง z ก็จะเป็นแบบความลึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็จะเป็นหมุน rotation นะคะแล้วก็ scale ก็คือความใหญ่ นะคะ ถ้าเสร็จแล้วก็กด ถ้าเกิดเราไม่เอาเราคลิกนะคะแล้วก็กดที่ถังขยะหรือเราจะ edit แก้ไข นะคะหรือ ทำซ้ำหรือสุดท้ายก็คือถ้าเราทำเรียบร้อยแล้วกดล็อกเพื่อไม่ให้เราไปโดนมัน มันจะได้ไม่ขยับไปที่อื่นนะคะตอนนี้ครูไม่เอาก็กด delete ลบไปนะก็กด yes ไป ประมาณนี้นะคะ อันที่สองจะเป็นการเพิ่มพวกเว็บไซต์หรือว่าURL ต่างๆนะคะ อันต่อมาก็จะเป็นการเพิ่มลองกดเข้าไปดูเนาะเพิ่ม โลกของคนอื่นเข้าไปจะเป็นลิงก์หรือว่าเราเลือกแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็จะเป็นสุดท้ายจะเป็นการ share screen หน้าจอ นะคะ หรืออันนี้ก็คือการ add content นะคะเราสามารถกดบวก เราก็เลือกได้นะคะ ว่าเราจะเป็นรูปหรือว่าเป็นพวกสิ่งของอะไรพวกนี้เนาะ ก็จะมีหลายแบบนะคะ มีทั้งฟรีหรือไม่ฟรีอะไรเงี้ยนี่ก็จะเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆที่เราอยากเพิ่มเติมเข้ามานะคะ มี template มี รูปภาพถ้าเราไม่มีรูปภาพนะคะเราก็มาที่อัปโหลดตรงนี้นะคะกด select from your drive นะคะจากนั้นเราก็ไปเอารูปที่เราเคยเซฟไว้แล้วก็กดสมมติคลิกนี้แล้วก็กด open แบบนี้นะคะแต่ถ้าสมมติครูมีรูปแบบนี้ปุ๊บเราก็สามารถเพิ่มมันขึ้นมาได้เลย นะคะ แต่ว่าเวลาเราเพิ่มรูปเนี่ยเราก็สมมติว่าเพิ่มรูปอันนี้เป็นวิดีโอนะคะขอโนไปก่อนก็จะเพิ่มขึ้นมาแบบนี้ นะคะ ซึ่งเรากดลบ ไปได้เลยอันนี้มันก็จะมีให้โชว์เฟรมไหม ดาวน์โหลดซูมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราอยากเปลี่ยนวิดีโอเราก็กด replay replay แล้วก็เลือกรูปอื่นๆได้เลยนะคะ แบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าไม่ใช้ก็กดลบไป อันนี้คือในกรณีที่เราเพิ่มแบบพวกรูปอะไรขึ้นมานะคะ แล้วก็ส่วน ตรงนี้ นะคะก็จะเป็นเฟรมรูปที่ เขามีให้เรานะคะ เราสามารถคลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็อัปโหลดรูปไปใส่ แบบนี้ก็ได้ เฟรมมันก็จะปรับตามสัดส่วนของรูปภาพเรา นะคะ นี่อันนี้อาจจะเป็นวิดีโอนะคะถ้าเราอยากแก้เราก็กด คลิกไปที่รูปนั้นนะคะ มาที่ replay เปลี่ยนเป็นรูปภาพ สมมตินะคะ มันก็จะแก้ไขรูปของเรา หนูอยากจะปรับสัดส่วนเลยหนูก็คลิกที่รูปภาพนั้นได้เลย เห็นไหมคลิกที่รูปนะคะ ถ้าโอเคแล้วก็กดล็อกมันตอนนี้มันล็อกอยู่นะกด unlock มันก็จะแก้ไขได้ นะคะอยากให้มันใหญ่ให้มันเล็กนะคะถ้าเราโอเคแล้วก็ถ้าอันนี้เฟรมก็คือไม่มีขอบเห็นไหมคะถ้าอยากให้มีขอบก็เพิ่มเข้ามา เนาะถ้าโอเคแล้วเราก็กดล็อกจากนั้นเราก็ไปที่มุมอื่นๆนะคะก็ไปใส่รูปภาพตกแต่งให้สวยงาม นะคะ หรือใครจะเพิ่มนี่เลย นี่นะคะ มีให้เลือกเนาะใครจะเพิ่ม กระถางต้นไม้ขึ้นมาอยู่ที่มุมห้อง นะคะ แบบนี้ก็ได้เนาะสเกลให้มันเล็กมันใหญ่ ปรับขนาด เราสามารถหมุนดูได้นะว่ามันลอยอยู่หรือเปล่านะคะ ให้มันลงพื้น นะประมาณนี้นะคะ หรือว่าเราจะโยกย้ายเองก็ได้ไปอยู่มุมนี้ เสร็จแล้วก็กดนี่เห็นไหมคะมันก็จะอยู่ มันลอยไหมถ้าเกิดลอยก็เอามันลงมาอีก ประมาณนี้ก็ได้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ให้เด็กๆเนี่ยตกแต่งนะคะ เป็นแกลเลอรี่รูปภาพของตัวเองเนาะไปหาโหลดรูปภาพของตัวเองลงมาแล้วก็ตกแต่งให้สวยงามนะคะนี่ครูก็จะมีตัวอย่าง ห้องนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะ อาทิตย์ต่อไปเนี่ยเราจะให้เพื่อนๆ ได้ลงมาเข้าห้องของพวกเราดูนะคะว่าห้องเราเป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวจะให้พวกเราได้ฝึกการนำเสนอเนาะ นะคะทีนี้เนี่ย สังเกตว่าปุ่มพวกนี้ก็จะเป็นปุ่ม เราสามารถเต้นนะคะเปิดกล้องเปิดไมค์นะคะ สามารถกดหัวใจแล้วก็มีสามารถถ่ายรูปได้ ลองสอนวิธีการถ่ายรูป เดี๋ยวอาทิตย์หน้านะคะเราจะให้เด็กๆได้ลองอัดเป็นวิดีโอ take a photo อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่มันก็จะมีรูปลงมาตรงนี้ให้เรา หนึ่งรูป ประมาณนี้นะคะหรือ เป็นแบบ อัดวิดีโออะไรประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูห้องอื่นของครูบ้าง ที่ทำเสร็จแล้วเป็นยังไง นี่ก็จะเข้ามาที่ U Space เหมือนเดิมนะคะ นี่ก็จะเป็นมีสองแบบเนาะมีนิทรรศการวันวิทย์แล้วก็ มีประเมินนะคะ อันนี้ให้เด็กตั้งชื่อเลขที่ underscore แล้วก็ชื่อตัวเองได้เลยนะคะ เวลาครูเข้าไปตรวจจะได้ตรวจได้ง่ายขึ้นนะคะ ดูจากพวกชื่ออะไรพวกนี้ได้เลยนะ ยิ่งเราใส่รูปอะไรเยอะเข้าไปเท่าไหร่ เวลาโหลดก็จะโหลดนานนิดนึงอ่ะ นี่ก็จะเป็นนิทรรศการของคุณครูโชว์ผลงานนะคะ สองฝั่งนี้ก็จะเป็นเห็นไหมมีผลงานนักเรียนวิชาคอมพิวเตอร์กราฟิก นะคะ มีผลงานนักเรียนวิชา motion เราก็สามารถเปิดดูได้ลอง กดดูนิดหนึ่ง มันก็จะมีเสียงเห็นไหมคะ
Hi hello 안녕하세요 พรมีอิมิดะ วันนี้เราลองมาทำความรู้จักกันดูไหมคะ So first let me introduce myself for you guys to know about me. Let's get it. สวัสดีค่ะ
แล้วก็เลื่อนได้นะคะ
ด้วยความที่เราเป็น NCT เส้น เลือดสีเขียวนีออนมันแรงอยู่แล้วค่ะทุกคน
เราล็อกมันได้นะ มันจะได้ไม่ต้องมีอันอื่นมากวน
เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง
แล้วก็กดปิดนะคะ อันนี้ก็จะเป็น อีกฝั่ง จะไม่ได้มีเสียงนะคะ นี่ก็จะเป็นวิดีโอนะคะ ก็จะ เน็ตก็จะช้านะคะเราไปเดินดู นี่ก็จะมีรูปภาพสามารถคลิกปุ๊บ เพื่อให้รูปเรามันขยายได้นะนี่ เห็นไหมคะ ก็จะมีมุมนี้มุมนั้น มีรูปเยอะแยะมากมายเลย
ไหมคะ
ไม่ได้ แกน่ะต้องทำงานบ้าน จะออกไปทำงานแบบพวกผู้ชายได้ยังไง ไปที่ไหนเขาก็มีแต่รับงานแต่พวกผู้ชาย ผู้หญิงอย่างแกน่ะออกไปทำมาหากินไม่ได้หรอก
Stop ไปก่อน พี่ ก็จะมีรูปภาพนะคะ ทำประมาณนี้นะคะ ใส่รูปใส่ผลงานของเราไปนะคะ จะได้สามารถไปใช้เป็น port ในการนำเสนอพวกผลงานของเราได้ด้วยเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเกียรติบัตรนะคะ เกียรติบัตรเราก็ใส่ได้เห็นไหม เป็นเกียรติบัตรนำเสนอ เห็นไหมคะ ประมาณนี้ นะคะ โอเค ทีนี้นะคะ หลังจากเราทำเสร็จแล้วปุ๊บ ก็ให้หนูมาที่กดแชร์เหมือนเดิมนะคะ เป็น Can View นะคะ Copy แล้วก็ส่งลิงก์ให้ครูในคลาสรูมได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ มีเพียงเท่านี้เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาต่อในเรื่องของการนำเสนอนะคะ การแชร์ให้เพื่อนๆได้เข้ามาหรือว่าการไลฟ์นั่นเองนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ